ปานล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามาอัปเดต ไอ จี ค่ะทุกคน แล้วแคปชั่นของน้องลิซ่านะคะบอกว่าเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเตาลิสเอ็นดูรอบนี้มาหลากหลายโมเมนต์มากๆเลยนะคะ ภาพแรกที่น้องลิซ่าตั้งค่ะ ก็คือยืนกับเฟอร์รารี่ของน้องนั่นเองนะคะม้าลำพองของ LALISA oh my god ซึ่งเขาบอกว่ารถคันนี้ของน้องลิซ่านะคะเรียกได้ว่าซื้อรถใหม่ทุกไตรมาสเลยหรือเปล่าคะเต้าลิสเห็นว่าคือ Ferrari Roma ซึ่ง Ferrari Roma เป็นรถยนต์สไตล์ Gran Turismo จาก Ferrari ค่ะมีเครื่องยนต์วางหน้าแบบ วี แปด เทอร์โบคู่ขับเคลื่อนล้อหลังแล้วก็มีที่นั่งแบบ สอง plus สอง นะคะ ซึ่ง Roma พัฒนาต่อจาก Ferrari Portofino และก็อยู่ในกลุ่มรถสปอร์ตของ Ferrari รองจาก เอฟ แปด ค่ะ มีทั้งรุ่นคูเป้แล้วก็ Spider ว้าว ปังมากลูกสาวซื้อรถใหม่ทุกไตรมาสแน่ๆเลย ซึ่งของน้องลิซ่านี่น่าจะเป็นรุ่น Spider นั่นเองนะคะสำหรับรถบอสฮอตมากอ่ะภาพแรกนะคะ แล้วก็ภาพสองก็ยืนคู่กับ Ferrari แล้วก็มีการถ่ายอยู่ด้านในรถนั่นเองนะคะ โอ้ยคุณหญิงคุณนายของแม่ แล้วก็ลูกสาวก็ใส่หมวกนะคะ น่ารักเชียว ซึ่งหมวกอันนี้นะคะ ก็คือเป็นวันเดียวกันกับที่น้องลิซ่าเนี่ยไปร้านสัก แอล เอ นั่นเองนะของช่างสัก แปด พี จ้า แล้วประเด็นก็คือเอาไปใส่ให้น้องหมานะคะ แล้วก็ลูกสาวก็นั่งอยู่ในรถนั่นเองนะคะ น่าจะมีการเปิดประทุนเพื่อรับลมใช่ไหมคะเต้าลิสสวยมากๆเลย แล้วก็มีจังหวะถ่ายกับรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดีงามมากค่ะน้องลิซ่า แล้วก็ลูกสาวก็ไปเติมน้ำมันใช่ไหมคะเนี่ยอ่าจังหวะจกกระเป๋าคือจึ้งสุด ต่อมาค่ะน้องลิซ่าในลุคนี้นะคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นลุค after party เพราะว่าจะสืบเนื่องเกี่ยวกับคอนเสิร์ต BLACKPINK อยู่นะ อันนี้มาโชว์ความสวยหรือว่ามาโชว์ลาบูบูค่ะเต้า สวยมากจริง ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าได้มีการถ่ายภาพกับพี่ๆที่เขาอะไปหาน้องลิซ่าหลัง stage นะคะ ก็ว่าทำไมลูกสาวมีการเปลี่ยนชุด ไม่ใช่ชุดองกรนะแม่แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งชุดนี่แหละชุดอันนี้แหละสีชมพูออกเนื้อเนื้อนะคะ สวยมาก แล้วน้องลิซ่าก็มีการลงการถ่ายเด้งจำนั่นเองนะคะ จังหวะใส่หมวกกันน็อกใส่แว่นโคตรเท่แม่สาว rockstar ของพี่ ต่อมาค่ะยังได้ลงรูปภาพนะคะ ที่เผยให้เห็นแรงบันดาลใจในการทำชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่านะคะที่ แอล เอ นั่นเองเนาะชุดแรกก็จะเป็น Superwoman จริงๆเลยนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น Catwoman นะคะเลิศมากจริง แล้วก็มีการเผยให้เห็นนั่งกับรถอีกหนึ่งครั้งนะคะโอ้ น่ารักอ่ะเซ็กซี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีภาพของน้องลิซ่านะคะ ที่สวยมากๆ ซึ่งอยู่ระหว่างทัวร์นั่นเองนะ ดูจากสีเล็บ ต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็ยังได้ลงนะคะ ที่น้องลิซ่าไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ที่โซลเกาหลีใต้ ที่พวกเราเห็นกันก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็มีการถ่ายกับน้องหมา ดูเหมือนว่าจะมีการวิดีโอคอลค่ะ คุยกับน้องหมานั่นเองน่ารักมาก เอ็นดู ต่อมาค่ะน้องลิซ่าใส่ผ้าคลุมล่องหนหรือเปล่าคะนี่อ่ะไม่ใช่เป็นผ้าคลุมลาบูบูค่ะทุกคนโอ้ยเอ็นดู มีความเด็กสามขวบอยู่มากนะคะ น่ารักเลยทีเดียว อันนี้ว่าแต่ว่าถ่ายอะไรคะเนี่ย แล้วก็ด้านหลังของน้องลิซ่านะคะ ก็จะเป็น merch alter ego ของน้องลิซ่า น่าจะเป็นที่บ้านน้องแหละ ต่อมาค่ะก็มีการถ่าย อันนี้ก็จะเป็นบันไดบ้านที่โซลเกาหลีใต้นั่นเองเนาะเลิศมาก เรียกได้ว่าลง สิบสี่ ภาพนะคะ ก็คือเป็นลาบูบูไปละสองจ้า อันนี้ก็คือรวมหลากหลายทั้งโซลและก็ แอล เอ ด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็เป็นวันที่น้องลิซ่าไปสักใหม่นั่นเองนะ ที่จะเป็นบริเวณคอของน้องลิซ่านะคะ อ้าวทุกคนอย่างไรนะ ก็ฝากทุกคนไป engage กันที่ ไอ จี ของน้องลิซ่าด้วยนะคะอ่ะล่าสุดก็ถือว่าลูกสาวนะคะมาเฉลยชุดนะสำหรับโชว์เดี่ยวที่ แอล เอ นะคะว่าชุดมาจากตัวละครไหน แต่ว่าน้องลิซ่าเล่นทวิตแอคไหนคะนี่ เพราะว่านี่คือรูปที่แม่แม่แฟนคลับเขาแชร์กันนะ ว่าใช่หรือเปล่า เรียกว่าเลิศมากค่ะ ขอบคุณที่อัปเดตให้ได้ชมกันนะคะ ถึงไลฟ์สไตล์คิดฮอดหลายจ้าเต้าลิสฝากทุกคนไป support น้องที่ ไอ จี กันเยอะๆนะคะ